Hello,
สวัสดี ครับ
where you from?
เยอรมนี
เยอรมนี
Germany, yeah.
โอ้เยอรมนี beautiful cow.
Beautiful สวย yeah.
ครับโอเคครับ
อยู่ที่นี่
อยู่ที่นี้ครับอยู่ที่นี่
อ่าผมอยู่114 ปีแล้ว
อ๋อ I'm here you LA ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด yeah.
ร้อยเอ็ด LA อ๋อ
เป็นเพื่อนอยู่กรุงเทพ ไปหาผมมาทำแต่รู้ไปหา
อ๋อ อ๋อโอ้พูดไทยชัดนะครับ อันนี้เพื่อนอยู่กรุงเทพ
อย่าอยู่กรุงเทพ
ครับ ครับ
อยู่ที่นี่เดี๋ยววันเสาร์กลับบ้าน
อ๋อโอเคครับผมครับ
ครับผม14 ปีอ่ะ
ครับผมครับ
อันนู้เป็น newspaper
YouTuber
อ่ะ YouTube อ่ะ
I'm YouTuber creator video
อ่าโอเคอ่าดีดีอ่ะ
ครับ ครับครับ
703042นะครับ ลูกค้าท่านหารถไม่เจอนะครับ
ครับสวัสดีครับกับสวัสดี FC ของทางช่องตลาดนัดวัวออนไลน์แล้วก็ช่องวัวควายสเตชันทุกผู้ทุกคนครับผมพี่น้องครับมื้อนี้ครับพาพี่พาน้องครับมาเบิงมาชมบรรยากาศครับตลาดงัวสนามบ้านหันนะพี่น้องครับมื้อนี้สายเนื้อพัฒนาเข้าหลายครับผมพี่น้องครับเอาบ้านหันนะครับตำบลขวาวอำเภอเมืองมหาสารคามตลาดเพิ่นเปิดทำการทุกวันพุธเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็ตรงกับวันพุธที่17นะครับบรรยากาศคึกคักแฮงครับสนามแตกพี่น้องครับงัวหลายงัวล้นคนทะลักคือเก่าช่วงนี้ช่วงสายเข้ามาแล้วครับพามาเบิ่งสายเนื้อครับผมพี่น้องครับฟังราคาน้ำกันสายเนื้อพัฒนาตลาดจีนกำลังต้องการนะพี่น้องครับอันนี้ชาโลเล่ครับเลือดสูงแหละพี่น้องครับชาโลเล่ตัวนี้ครับผม เพิ่นว่าราคาอยากได้ครับ13,000นะครับเนาะ13,500มั้งครับนี่ครับตัวนี้ครับใส่กับประมาณ125 130แล้วล่ะพี่น้องฟังราคาน้ำกันเอาพี่น้องครับจังตัวนี้ครับสายบิบมาสเตอร์เด้อพี่น้องเด้อครับผมห้องไว้7,900ว่าซั่นครับ7,900 บาทครับใส่กับสิประมาณ115 115บวกๆอยู่ดอกพี่น้องครับเอาอายุบ่ทันหลายพี่น้องครับอายุก็ พอดีพอเลี้ยงพอขุนนี่แหละพี่น้องครับเอาผู้ใดอยากได้ครับที่นี่ครับ มื้อนี้ครับมีของดีของแปลกเข้ามาครับสายเฮียฟอร์ดหลายๆพี่น้องครับ อันนี้เป็นงัวเฮียฟอร์ดนะพี่น้องเนาะเฮียฟอร์ดนะครับ3สายพันธุ์นะครับพี่น้องคู่แม่ลูกชุดนี้เพิ่นเปิดไว้ประมาณ37นี่แหละครับราคาเพิ่น37,000 บาทครับแม่ลูกลูกตัวผู้แม่นี่เพิ่นก็ว่าท้องเราละไปตรวจท้องได้ครับพี่น้องครับราคาเพิ่นประกันท้องให้ครับสำหรับเฮียฟอร์ดนะครับเป็น3สายพันธุ์จาก งัวแองกัสนะครับเนาะงัวแองกัสแล้วก็เฮอริฟอร์ดบวกกับช็อตฮอนนะพี่น้องครับเป็นงัวจากสวิตนะครับเนาะสายพันธุ์สวิตเซอร์แลนด์นะพี่น้องครับชุดนี้นะครับเนาะนี่ครับจากต้นประวัติเพิ่นนะครับพี่น้องครับแม่ส้นสูงลำโตยาวๆครับ145บวกน่าจะได้อยู่ดอกครับผมเอานี่ครับ เอาครับชุดนี้ครับแม่ลูกลูกตัวผู้ ครับ ลูกจักเดือน ลูกจักเดือนแล้ว
6 เดือน
ลูก6 เดือน ครับนี่ครับลูก6 เดือนพะนะพี่น้องครับแม่ทับไป
แม่ผสมแล้วครับ
แม่ผสมแล้ว ครับผสมในผ่านรอบไปครับ
มันสิ ท้องเขาคือต้องตรวจท้องนะครับเพราะว่ามันสมมาน้ำขอกเพิ่น
โอ้ผสมมันเพิ่น มีคุ้มฝูงบ่เรื่องใดคือผสม
ผสมหลอดครับ
ผสมหลอด
เนี่ยครับมันเป็น
ครับ
นี่
นี่ครับ พี่น้องเอาเพิ่นว่าเอาไปตรวจท้องได้เด้อพี่น้องครับผมนี่ ครับน่าจะผ่านแล้วแหละว่าสั้นครับผมอันนี้ครับกะ ครับผู้ใดหาจังซี่พี่น้องครับผมอยากได้เนาะครับเนาะคู่ชุดคู่แม่ลูกลำโตยาวๆแม่ก็สิเบิ่น140 15อยู่บ่
145
145ได้ครับเป็นลูกที่ใดเพิ่น
ลูกสองครับ
ลูกที่สองครับโคมนี่ว่าจักบาท
ผมเปิดไป37,500ครับ
37,500ได้อพี่น้องเด้อ
ต่อรองได้ครับ
นี่ครับ37,500ต่อรองได้หางเป็นพุ่มเป็นพัวดีดีพี่น้องครับผมอ่ะนี่ครับ ผู้ใดหาเนาะครับเนาะอยากได้นะครับ นี่เด้อครับ นี่แหละเอาไปตรวจเอาไปรุ่นเนาะอันนี้
ตัวท่องไห้เลยก็ได้ครับ
ตรวจราคานี่ประกันตรวจท้องให้
ครับผม
นี่ครับ
มาเช็คเบิ่งกันครับมาบอกกันครับผม
มาเบิ่งน้ำกันได้ครับผม37,500ครับแม่ลูกลูกโตผูครับสายเฮียฟอร์ดครับสายเนื้อสายหนังนั่นแหละเอาง่ายๆครับผมสามสายบ่รู้สามสายละสายพันธุ์นี่ครับผมพี่น้องครับเอาส่วนข้อมูลอาจจะบ่ชัดเจนจังใดก็จังค่อยไปเบิ่งกันอีกได้พี่น้องครับผมฝากเบอร์ให้นะไอ้
อัน093ครับ
093
723ครับ
723
2894ครับ
2894ครับห้อย
ครับผม หอยอามครับ
อาร์มจากไสเนาะ
อยู่แกดำเขาเนี่ยแหละครับ
แกดำโอ้ห้อยอาร์มแกดำพี่น้องครับผมเอา
ครับขอบคุณครับไอ้ครับผม
ครับผมครับมันๆครับครับครับมาคมเดียวนี่บ่
มาหลายเด้อแม่นเบิดครับ
โอ้อันชุดพุ่นม้ามกันนะห้อยอูบ่
แม่นครับ
โอ้ครับผมเอามันๆนะครับเด้อครับผมครับครับผมครับ
ครับไอ้ขอบคุณครับผม ครับ
ครับด้านนี้ครับนี่ครับจังตัวนี้พี่น้องครับอันนี้ก็สายเฮียฟอร์ดคือกันครับผมพี่น้องครับอันนี้แม่ทองเด้นี่ครับแม่ทองเพิ่นว่าเท่าใดบุผมจำคาบ่ได้หลักสองเท่าใดบุพี่น้องครับตัวนี้ครับหลักสองครับแต่ตัวนี้ที่พี่น้องครับนี่ครับของดีที่เด็ดจากสนามครับงัวงามเฟรมใหญ่ใส่หยักครับ42,000มั้งครับพี่น้องตัวนี้ครับเป็น แม่สาวครับประมาณ15 เดือนครับลูกทายาท KF68 เด้อพี่น้องครับนี่สวยๆพี่น้องครับตัวนี้ครับแข้งขาดีครับอเมริกันบาร์มันเด้อพี่น้องเด้อครับโครงสร้างใหญ่ครับสายเฮียฟอร์ดนี่มีหลายโตอยู่พี่น้องครับมื้อนี้เพิ่นเอาเข้ามานะครับเนาะนี่ครับเห็นมายืนในสนามครับนี่ครับเอานี่ครับกับสายเนื้อครับสายนอกเด้อพี่น้องครับ ข้อมูลใดถ้าผมเว้าแล้วมันบ่ถูกเด้อพี่น้องครับก็สามารถเอามาพูดคุย กันได้เด้อพี่น้องแชร์ความรู้กันได้เนาะครับเนาะครับนี่ครับ แองกัสบวก เฮอริฟอร์ดแล้วก็ช็อตฮอนเด้อพี่น้องครับชุดนี้เฮียฟอร์ดนะครับเนาะ สามสายพันธุ์ครับก็เป็นงัวที่ถูกพัฒนามานะครับเอามาเลี้ยงในเมืองเขตร้อนจากตะกอนเพิ่นอยู่เมืองเขตหนาวครับเพิ่นก็เลยต้องผสมพาสายพันธุ์กันมานะครับพี่น้องครับชุดนี้นะครับ ราคาก็ เดี๋ยวไปเบิ่งในคลิปเต็มๆได้เด้อพี่น้องผมมีคลิปเต็มๆอยู่นะครับราคาแต่ละตัวเพิ่นห้องเท่าใดนะครับเนาะครับจังตัวนี้ครับอันนี้ก็ว่าผสมให้แล้วครับแม่โค้งสร้างใหญ่ๆนะครับใส่หนาๆนี่พี่น้องครับตัวนี้ก็ได้ครับตัวนี้เท่าไหร่ก็ไอ้ ห้องไว้
32,000ครับ
32,000พี่น้องครับเพิ่นผสมได้อาทิตย์หนึ่งแล้วพี่น้องครับเอาผสมกับพออีหยังก่อนเฮ้
มังกร998
มังกร998ครับแม่เป็นสายวิน
บวกวิน
แม่เป็นสายวินครับผมพี่น้องครับจากแม่พอพันธุ์เพิ่นนะครับเนาะนี่ครับโค้งสร้างใหญ่ครับใส่ก็สิบ่มันสิ160อยู่บ่ครับถ่วมเลยล่ะพี่น้องครับตัวนี้นี่ครับ32,000มานะครับทองคันทองก็คือทองที่3พี่น้องครับตัวนี้เพิ่นว่าราคาว่าคาไว้เด้อพี่น้องเด้อครับเบิ่งแล้วครับผมพี่น้องครับอยากจะได้ตัวใดก็ลองมาคุยกันนะครับเนาะเข้ามาเลือกมาชมในสนามกันได้ครับผมพี่น้อง ครับต้นโตดีๆทุกโตมีให้เบิ่งให้ชมนะครับเนาะจังคู่นี่พี่น้องครับคู่นี้อีพอแล้วว่า30,000แยกไปแล้วบ่พอตัวหนึงเหลือคู่นี้บ่ ครับ 30,000 35,000เนาะ ครับ35,000ยกคู่ครับถึงตัวละ 17,500 พี่น้องครับนี่ครับ 17,500 ครับ 35,000 ครับ นี่ครับผมโอ้ไปละไปห้อยเดียว
ยังครับผม
เท่าไหร่ละนี่
17,000 บาทครับแม่
มือฮะ
แม่ลูก
แม่พี่น้องครับของดีครับสายเท่าโบดพี่น้องครับอันนี้ 17,500 มานะแม่ลูกลูกตัวผู้จักเดือนแล้วครับคือแข่งครับแค่ พอเดือนไป
เบิ่งหมดพ่อครับ23 มื้อ
23 มื้อนี่ครับแขนนันตันครับเป็นตะซังตะซังครับซ้ำพุดเดินนะพี่น้องครับ
ผู้ดีครับ
เออผู้เชียงพร้อม นี่ครับ17พนะพี่น้องครับแม่ก็ใส่ประมาณ135อยู่ดอกครับผม <laughs> เอาสายเท้าโบดเอาฝากเบอร์ให้นายคมนี่ครับ
061
061
667
667
9720
97
20
20ครับติดต่อให้ดิวได้พี่น้องเด้อเอานี่ครับกับผู้ใดหานะครับ <laughs> ครับเบิ่งกันเอาครับผมพี่น้องครับลูก23 มือคนนั้นนี่ครับงามๆนี่แหละเอาครับผู้ใดหานะครับอยากได้งัวต้นโตดีๆไปไว้เลี้ยงก็ลองมาคุยมาชมกันเบิ่งนะครับ เป็นบรรยากาศในสนามพี่น้องครับต้นโตดีๆก็มีให้เบิ่งหลายอยู่นะครับผมขยับมาด้านนี้ครับผม ชุด นี่ครับผมด้านนี้จังด้านนี้ก็มีนะพี่น้องครับผมนี่ครับสายหูมือนี่ก็เข้ามาหลายอยู่นะครับเนาะหมื่นกว่าๆนี่แหละพี่น้องครับเอาหลักหนึ่งนะครับเด้อเป็นหลักหนึ่งครับเอานี่ครับจังสี่นะครับเนาะนี่ครับอันนี้ก็แม่หมื่นไปปลายครับผมพี่น้องครับประมาณ 17,000 ครับผมพี่น้องครับขายกันแล้วบ่เนาะ ฮะหวัดดีครับหวัดดีผู้สาวโอ้ยครับจังไดนี่เนาะ
พวกนี้เศร้าสาม
ฮะ
สามตัว
สามตัว สามตัวเศร้าสาม
แม่น
มาสั่งว่านะครับผมพี่น้องครับสามตัวนี้
ตัวละหมื่น
ครับนี่ครับตกตัวละเท่าไหร่ตัวละหมื่นกู
ตัวละ8,000
8,000ครับ
8 3 24
ถ้าแยกอันนี้โค้มแม่ลูกป่ะนี่
แม่นอันนี้
แม่ลูกเท่าไหร่
แม่ลูกนี่ 14,500
14,500ครับตัวพุ่นดิ
9,500
9,500ราคาต่ำหมื่นพี่น้องครับสายงัวไทยเด้อพี่น้องเด้อครับผมผู้ใดอยากได้เนาะครับเนาะเอามาเบิ่งกันเอาครับชุดนี้
อยากไปเลี้ยงได้กินปีใหม่
เออ เอามีเบอร์บ่ฝากเบอร์ไว้นะจะมีคนอยากได้
093
093
319
319
0230
0230ครับห้อย
บีจ้า
ห้อยบีครับสาวบีเด้อพี่น้องเด้อคนสวยครับผมพี่น้องเอาครับมันหมานครับมันหมานครับคนสวยครับนี่ครับเอานี่ครับกับชุดนี้ครับเป็นของดีราคาพอเอาพอต่อพอฟังเด้อพี่น้องครับผู้ใดหานะครับเนาะอยากได้ก็ลองเข้ามาคุยกันเบิ่งได้ครับในตลาดครับผมมันหมานครับ บรรยากาศพี่น้องครับทั้งนู้นมีฮอด ฝรั่งเด้อพี่น้องครับมื้อนี้เพิ่นเข้ามา <laughs> นะครับเนาะในสนามครับกำลังมาเบิ่งนี่ครับงัวงามสายหูฮินดูบราซิลก็มีให้นะครับเนาะเอานี่ครับ ครับพี่น้องครับบรรยากาศสนามมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อสนามบ้านหันครับผมก็เป็นบรรยากาศนะครับเนาะคึกคักคึกคืนงัวหลายครับงัวล้นคนทะลักคือเก่าเด้อพี่น้องครับสำหรับพี่น้องผู้ใดกำลังหานะครับเนาะอยากจะได้งัวต้นโตดีๆครับไปไว้เลี้ยงครับเขามาเลือกมาชมมาเบิ่งกันได้ครับมื้อนี้มีฮอดฝรั่งเขามาพร้อมครับหมานบ่พอมื้อนี้ บ่หมาน <laughs> ว่าหมานวันใดวันน่ะก็สั่งว่าเด้อพี่น้องครับผมเอาครับทักทายกันเด้อพี่น้องครับผมทางด้านนี้นะครับเนาะงัวตัวดีๆกันหลายนะครับเอานี่ครับงัวงามก็มีให้เบิ่งครับจังตัวนี้ครับผมพี่น้องครับงามอีหลีนะครับเนาะอวยมาทางด้านนี้ครับเอา Hello Hello
สวัสดี ครับ
where you from?
เยอรมนี
เยอรมนี
Germany, yeah.
โอ้เยอรมนี beautiful cow
Beautiful soil, yeah.
ครับโอเคครับ
อยู่ที่นี่
อยู่ที่นี่ครับอยู่ที่นี่
อ๋อ ผมอยู่101 14 ปีแล้ว
อ๋อ I'm here you LA ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด yeah เป็นเพื่อนอยู่กรุงเทพ
ร้อยเอ็ด LA อ๋อ
ไปหาผมทำแต่รูป
อ๋อ อ๋อโอ้พูดไทยชัดนะครับอันนี้เพื่อนอยู่กรุงเทพ
yeah อยู่กรุงเทพ
ครับ ครับ
อยู่ที่นี่เดี๋ยววันเสาร์กลับบ้าน
อ๋อโอเคครับผมครับ
ผม14 ปีอ่ะ
ครับผมครับ
อันนู้เป็น newspaper
YouTuber
อ่ะ YouTube อ๋อ
I'm YouTuber creator video
อ๋อโอเคอ๋อดีดีอ่ะผม
ครับ ครับครับผมอ่ะ ครับ
ทำแต่รูปเยอะเป็นmember หลายปีแล้วร้อยเอ็ด Photo Club
อ๋อร้อยเอ็ด Photo
ja ร้อยเอ็ด Photo Club
ครับร้อยเอ็ด Photo ครับหลายปีแล้ว
หลายปีแล้ว
อ๋อ
ที่ร้อยเอ็ด
โอเค
ไม่รู้รู้จักยุบวุฒิจำนงเป็นมีลานยา
อ๋อ
ที่ร้อยเอ็ดเป็น
ครับ
president ร้อยเอ็ด Photo Club
ครับครับ
เป็นเพื่อน14 ปีแล้ว
ครับอยู่ไรข่าวอยู่ไร
Ja มีทำถ่ายรูปแล้ว
อยู่ไรครับ
ถ่ายรูปมากมากที่ตลาดวัวที่นี่ตลาด
อ๋อ ครับ
วัวร้อยเอ็ดยโสธรทุกอย่าง
ร้อย อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเคไปทุกที่
<laughs> ไป
you go ร้อยเอ็ด you go ยโส
ผมอยู่บ้านโคกงเป็น
อ๋ออ๋ออ๋ออยู่บ้านโคกกอง
15 กิโลเมตรที่นี่ไม่ไกลอ่ะ
ครับอ๋อไม่ไกลกันไม่ไกลครับ
วันนี้ผมเย็นผมไป หาเพื่อนไปทานอาหาร
อ๋อ
ที่ถนนใหญ่
ครับ
ผมเห็นปิกอัพกับวัวผมคิดอ๋อพรุ่งนี้เป็นตลาดวัวตอนไปกับเพื่อน
ครับ ครับ ครับครับ you stay LA
นะผม นี่มีรีสอร์ทที่ห้วยเอง
ห้วยแอ่งอ๋ออยู่ห้วย
ห้วยเองมีรีสอร์ทสวยที่ธรรมชาติ
อ๋อ มีอยู่รีสอร์ทห้วยแอ่งอ๋อโอเคโอเคโอเคครับผม
Ja ห้วยเอง เป็น 5 กิโลเมตรที่บ้าน
ครับ
ผมอ่ะ
ครับผมครับเอา
เมียผมเป็นคนบ้านสีแก้ว
อ๋อบ้าน
บ้านสีแก้ว
ครับ My dear บ้านซีแก้ว
บ้านสีแก้ว ja หลายปีแล้ว
บ้านซีแก้วอ๋อ โอเคโอเคครับผมครับ thank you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  very much ครับผมครับ
โอ เคสนุกครับผมสวัสดีครับ
thank you thank you ครับอันนี้เป็น มาจากเยอรมันนะพี่น้องครับผมเพิ่นกะ มาอยู่ได้เมียอยู่ละเอียดว่าสั้นครับผมเนาะครับ
ครับผมโอเคโอเค thank you thank you very much ครับผมโอเคโอเคครับผมครับ beautiful beautiful cow ครับผมโอเคครับ photograph ครับผมอ่ะครับผมกะเป็นบรรยากาศทักทายครับฝรั่งแน่จังน้อยเด้อพี่น้องครับผมเบ้ารถกับบ่เก่งภาษาดอกพี่น้องแต่กับพ่อเว้าได้แน่เนาะครับเนาะอันใดเว้าบ่ถือบ่ควรพี่น้องครับผมกับพิจารณาเอาน้ำกันนะพี่น้องครับชุดนี้ครับเพิ่นมาจากเยอรมันครับแล้วก็ มาได้เมียอยู่ร้อยเอ็ดครับเพิ่นก็ไปทุกสนามแล้วว่าซั่นครับหาทายเบิ่งเนาะครับเนาะกะ หลายๆสาเหตุหลายๆปัจจัยครับก็เลยลองเข้าไปถามคุยกับเพิ่นเบิ่งนะพี่น้องครับผมเอา
วันนั้นไม่ยังไม่ขายใช่ไหม
ยังครับยัง
ที่เงินเท่าไหร่อยู่นั่นนะพัน
ครับ
เอานี่ครับเพิ่นมาเบิ่งน้ำพอดี <laughs> ครับผมครับเอามาเบิ่งตัวนี้พี่น้องครับนี่แม่สาวบ่คือจังไดนี่
สาวฟันนมครับ
สาวฟันน้ำนม
ลูกสาวเคฟ31
ลูกสาว31พี่น้องครับฟันน้ำนม
ท้องแล้วดิ
ท้องแล้ว
ท้อง6 เดือนครับ
โอ้ท้อง6 เดือนพร้อมพี่น้องครับ
6 เดือนครับบัสซี่135พอนอกครับ
นี่ครับท้องกับบัสซี่135ครับเป็นลูกสาว KF31 ครับตัวนี้ท้องแล้วครับสาวท้องแรกพี่น้องครับโค้งสางใหญ่แดงดีแดงเข้มบักคักครับผมส้นสูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
152ครับ
152ครับกกหางใหญ่ครับผมพี่น้องครับเครื่องเอานี่เบิ้งครับผมโค้งสางดีๆครับสีดีๆครับเอายกเธอเลยพี่น้องครับ สวยๆครับอีกตัวหนึ่งครับผมพี่น้องครับนี่เป็นสาวทองแรกประกันทองเนาะ
ประกันท้องประกันตำหนิครับ
ตัวทองแล้วเรียบร้อยครับประกันท้องประกันตำหนิให้ครับเล็บแข้งขาดีเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับสีดีเม็ดสีสวยครับ ราคาว่าไว้เท่าไหร่
43,000 ครับ 3,000
43,000 บาทพี่น้องครับนี่ครับ 43,000 บาทเด้อครับเด้อ ครับสวยๆเลยพี่น้องครับ 43,000อ่ะมาเบิ่งเอาครับผมพี่น้องครับ นี่ครับแนวหลังครับหลังแตกไม่หยาเลยพี่น้องครับต้นโตดี
เอกสารครบด้วยครับ
นี่ครับ
ทั้งใบเกิดทั้งใบผสมครับ
ถึงแม่ถึงลูกเนาะครับผมนี่ครับเอกสารนี่ครบเอาฝากเบอร์ให้นะครับ
093
093
605
605
0495
0495ครับมาด้วยงัวงามเนาะครับผมครับมันๆครับนี่พี่น้องครับเอาผู้ใดอยากได้กับเฝ้าโทรกันเลย เอาชุดนี้เวียดมาเบิ่งพอดีจุงมาไม่ได้
33,000
เอา นี่ ครับดอนเป็นว่า33นะครับ ครับ คู่นี้ครับอย่างงามเลยพี่น้อง
ตัวนั้นของ33ครับ
ดอน นะครับควายเผือก33ตัวไหน ตัวไหนเท่าไหร่ครับ
ห้อง42,000
ตัวนี้42,000ครับตัวนี้33สูงกว่าสิประมาณ140ทุกตัวเลยพี่น้อง ครับ <laughs> รอเวียดต่อหลอดซีพี่น้องตัวคุณว่าได้พะนะวะ ครับ
โอ้ครับเอา
ประกาศนะครับประกาศถึง
นี่ครับโคนี่ครับผม
รถที่จอดอยู่ทาหน้าประชาสัมพันธ์นะครับ
เพิ่งลงมาพอดีเนาะ เพิ่งลงมาเมื่อกี้นะครับ
ประกาศนะครับประกาศ
ครับ
รถออกเขามาบ่ได้จอดอยู่ข้างนอก
รถที่จอดอยู่หน้าทางประชาสัมพันธ์นะครับ
แมนมันหลายแห้งครับ
ให้
ข้างนอกยาวเป็นกิโลพุ่น
ท่านมาขยับรถด่วนเลยนะครับหมายเลขจะต่อไปนี้นะครับ
นี่ครับ
ที่หมายเลข ทะเบียนพอพึ่งกไก่
40
2666ละเอียดนะครับ
ตัวนั้น 42ตัวนี้
แล้วก็บอยไม้ชอชิง
33ครับผมพี่น้อง
3081มหาสารคามนะครับ
ครับ
แล้วก็บอยไม้งองู
อายุหลายปานนี้เลยนี่
1168มหาสารคามนะครับ
ปีกว่านี่บ่ครับ
ให้ท่านมาขยับรถด่วนเลยนะครับ
ปีกว่า โอ้งามอยู่ดีนี่ก็ได้เนาะ
หมายเลขทะเบียนต่อไปนี้ที่จอดอยู่หน้าทางประชาสัมพันธ์นะครับให้ท่านมาขยับรถด่วนเลยนะครับ
ครับ ครับ ยกคูเท่าไหร่
นี่หมายเลขทะเบียนพอพึ่งกไก่
ยกคู
2666ละเอียดนะครับหมายเลขทะเบียนบอย
70,000
70,000
ไม้ชอชิง3081มหาสารคามนะครับ
ยกคู 70,000
แล้วก็หมายเลขทะเบียนบอยไม้งองู
อันนี้คือมองเอาเลยเนาะ ครับเนี่ยเวียดกำลังวนอยู่นี่
1168 มหาสารคามนะครับให้ท่านมาขยับรถด่วนเลยนะครับ
ต่อหลอดซี่มานะ <laughs> นี่ครับมันต่อหลอดซี่ครับ ตัวนี้42,000ครับตัวนี้33ครับสายเผือกนะพี่น้องตัวนี้ตัวเมียตัวนี้ตัวผู้เนาะ ครับมีเบอร์บ่
082
082
852
852
0811
0811ครับห้อย
ชัดครับกาฬสินธุ์
นากาสินครับนี่เอาพี่น้องครับคู่หนึ่งนะพี่น้องนะครับนี่คู่นี้70,000ครับเวียดกำลังต่อกันอยู่นะเพื่อผู้ใดสนใจอยากได้นะพี่น้องเนาะก็นี่ครับเป็นควายเผือกครับผมนี่ยกคู่ ครับ ครับ สวยๆเลยครับ
ประกาศด้วยครับประกาศถึงผู้ใดที่ขายงัวให้ในห้าง
งามงาม อ่ะครับสำหรับมื้อนี้ครับคลิปนี้ครับก็จะหยุดคลิปไว้เท่านี้ก่อนครับติดตามกันต่อไปในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ